ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงส์แดงขอเสนอ เจอร์เก้น คล็อปป์แจงแผนซื้อขายตลาดเดือนมกราคม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ในบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจะมาถึงในค่ำคืนนี้นักข่าวถามเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงประเด็นต่างๆหลากหลายคำถาม หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มไหมในตลาดมกราคมที่กำลังจะมาถึง และนี่คือคำชี้แจงของเจอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับแผนการซื้อขายช่วงมกราคมครับ ในความเห็นของผมเฟอร์กิล ฟาน ไดค์คือเคสตัวอย่างที่ใช้อธิบายการซื้อขายในตลาดฤดูหนาวได้ดีที่สุด ผมคิดว่าตลาดฤดูหนาวเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นโอกาสที่2ของทีมฟุตบอลที่พลาดการเซ็นนักเตะในช่วงฤดูร้อนหรือก่อนหน้านั้น นั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เราต้องการเขาเข้าทีมตั้งแต่ฤดูร้อนทว่าด้วยเหตุผลบางประการเราไม่สามารถดึงเขาเข้าสู่ทีมได้เมื่อฤดูหนาวมาถึงทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นแบบที่พวกคุณเห็น สรุปก็คือหากลิเวอร์พูลมีตัวที่ต้องการจริงๆในช่วงฤดูร้อนลิเวอร์พูลก็จะเซ็นนักเตะเข้ามาในตลาดฤดูหนาว แต่ลิเวอร์พูลอยากได้ใครในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาหรือเปล่า คำตอบก็คือใช่นักเตะคนนั้นมีชื่อว่าแพทสันดากา ตามการรายงานของฟาบิโซ โรมาโน แต่เหตุผลที่ลิเวอร์พูลต้องการแนวรุกเข้าสู่ทีมเพิ่มนั้นเป็นเพราะว่าฤดูร้อนที่แล้วแนวรุกของลิเวอร์พูลหืดจับซาดิโอ มาเน่และฟีร์มิโน่ฟอร์มออกทะเลเหมือนจะกู่ไม่กลับแล้วซึ่งแตกต่างจากฤดูกาลนี้อย่างสิ้นเชิงตอนนี้แนวรุกของลิเวอร์พูลทุกคนกลับมาเฉียบคมเสมือน 2-3 ฤดูกาลก่อนหน้า โมฮาเหม็ด ซาลาห์เป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกโชต้าเป็นรองดาวซันโวมาเน่กลับมาทำประตูเฉลี่ยทุกๆ2เกมและดิวอกโอริกี้กับทาคุมิมินามิโนะก็ดูพึ่งพาได้ในการเป็นตัวสำรอง สิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลต้องการจริงๆในตลาดฤดูหนาวนี้ไม่ใช่กองหน้าตัวใหม่สักคนแต่เป็นการขยายสัญญาของซาลาห์และพิจารณาเรื่องการต่อสัญญามาเน่ต่างหาก เรื่องที่น่าสนใจก็คือช่วงก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปป์พยายามออกมาเร่ขายดิวอกโอริกี้หลังการแข่งขันที่ดิวอกทำประตูมหัศจรรย์ได้ JK ถึงกับเคยเปรยด้วยซ้ำว่าหากผมเป็นผู้จัดการทีมอื่นผมคงซื้อโอริกี้ไปร่วมทีมนานแล้ว ทว่าพักหลังมานี้คนที่ติดตามบทสัมภาษณ์หลังเกมของ JK บ่อยๆจะพบว่าเจอร์เก้นแทบไม่ได้ออกมาเรียกขายโอริกี้แบบที่เคยทำบางทีนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่อาจทำให้แฟนลิเวอร์พูลแอบดีใจนิดๆเพราะในคอลัมน์ก่อนวันคริสต์มาสของเจมส์เพียสแกได้เขียนถึงนักเตะที่ถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมเอาไว้ เท่าที่ผมรู้มาฟิลิปถูกปักป้ายเอาไว้ที่15ล้านปอนด์และตอนนี้มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเริ่มให้ความสนใจในตัวเขาบ้างแล้วในขณะที่โอริกี้และแชมเบอร์เลนผมเข้าใจว่าพวกเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนักเตะทั้งสองคนสร้างอิมแพคให้กับการแข่งขันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนได้และตอนนี้เจอร์เก้นกำลังวางแผนสำหรับครึ่งซีซั่นที่เหลือในการใส่พวกเขาลงไปในแผนการทำทีมอีกครั้งพวกเขาทั้งสองคนคือนักเตะที่มีคุณภาพของทีมในขณะนี้ คนที่ถูกขายออกจากทีมก็คือฟิลิปอย่างที่ผมบอกไป และลิเวอร์พูลมีแผนหยุดจ่ายค่าเหนื่อยให้ลอริสคาริอุสในตลาดฤดูหนาวนี้ด้วย ในขณะที่เนโกวิลเลียมส์ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลจะรับฟังข้อเสนอ หากมีทีมฟุตบอลอื่นๆติดต่อพวกเขาเข้ามา ในความเห็นของแอดมิน นักเตะใหม่ที่จะเข้าสู่ทีมเดือนมกราคมนี้ อาจจะไม่ใช่กองหน้า แต่มีความเป็นไปได้มากกว่าสำหรับกองกลาง ถ้าอาการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บวนมาเล่นงานนักเตะลิเวอร์พูลอีกคำรบ จนต้องใช้มอร์ตันมายืนเป็นกองกลางตัวหลักเมื่อไหร่ เราอาจจะได้เห็นการยืมห้องเครื่องสักคนเข้าสู่ทีมแบบฉุกละหุก แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นกับโอซานคาบักเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในบทสัมภาษณ์ฉบับเดียวกันนี้นักข่าวยังถามเจอร์เก้น คล็อปป์ต่อไปอีกว่า คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของฤดูกาลหรือเปล่า JK ตอบเอาไว้ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ปลายเดือนธันวาทีไร มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดทุกที แต่สิ่งที่ผมอยากบอกคุณก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีต เราได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้หมดแล้ว นั่นรวมถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในเดือนธันวาคมและมกราคมที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ด้วย คล็อปป์พูดถึง 4 ปีของฟานไดค์การกลับมาของเขาและการลุ้นแชมป์ลีก มันเป็นวันที่สำคัญและมันเปลี่ยนแปลงเราไปหลาย ๆ อย่าง นั่นคือวิธีการที่เจอร์เก้น คล็อปป์บรรยายถึงการเซ็นสัญญาคว้าเฟอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลเมื่อ 4 ปีก่อน และเขายกย่องกองหลังรายนี้ว่ากำลังจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของเขา หงส์แดงประกาศในวันที่ 27 ธันวาคม 2017 ว่าประสบความสำเร็จในการคว้าตัวกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ และเขาจะย้ายมาร่วมทีมในวันปีใหม่ และหลังจากนั้นเขาลงเล่น 149 เกมให้กับสโมสร รวมถึงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และยูฟ่าซูเปอร์คัพให้กับสโมสร แต่การบาดเจ็บเข่ารุนแรงทำให้นักเตะวัย 30 ปีพลาดการลงสนามส่วนใหญ่ในฤดูกาลที่แล้ว แต่เรียกความฟิตกลับมาในช่วงต้นฤดูกาล และคล็อปป์รู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังเรียกฟอร์มสุดยอดกลับมาได้อีกครั้ง กับการประเมินการกลับมาของฟานไดค์และ 4 ปีของเขากับลิเวอร์พูล บอสกล่าวว่ามันดีมากๆ ดีจริงๆ หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกยาวนาน การทำกายภาพออกมาดีมาก ซึ่งเขากำลังจะกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีมาก ต้องการเรียกจังหวะบ้าง และมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เขากลับมาเข้าจังหวะอย่างนี้ ตอนนี้กลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน และเรื่องนี้ช่วยเราได้เยอะมาก และสิ่งที่เราช่วยเขาได้เยอะมากก็คือเรามีทางเลือกรอบตัวในเวลานี้ มันช่วยได้เยอะมาก และนั่นคือเราไม่ต้องกดดัน เขาผ่านช่วงเวลาต่างๆ ที่ร่างกายของเขาส่งสัญญาณว่าต้องพักในเวลานั้น ซึ่งช่วยได้มาก และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสถานการณ์ถึงได้ดีมาก การมาของเฟอร์กิลแน่นอนว่าเป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ร่วมของเขา และเป็นตัวอย่างที่ดีของการซื้อขายนักเตะในช่วงฤดูหนาวที่มันออกมาดี ผมคิดว่าการทำงานในตลาดนักเตะหน้าหนาว จะได้ผลคือตอนที่คุณอยากจะเซ็นนักเตะในช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านั้น หรือซัมเมอร์หลังจากนั้น นั่นคือสถานการณ์ เราอยากจะได้เวิร์สในช่วงซัมเมอร์อยู่แล้ว โดยเหตุผลบางอย่างเราดึงตัวในตอนนั้นไม่ได้ แต่หลังจากนั้นหน้าหนาวเราพยายามอีกครั้งและผ่านมันมาได้ มันเป็นวันที่สำคัญมากและเปลี่ยนแปลงเราไปหลายๆอย่าง เพราะว่าการประสานงานกับเจล เดยัน และโจอี้หลังจากนั้น เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงเกมรับให้แตกต่างออกไปได้ในทันที สามารถทำให้สนามดูเล็กลงไปสำหรับคู่แข่ง มันเป็นเรื่องที่ช่วยได้มาก และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีความสุขจริงๆ มันผ่านมาครบ 4 ปี งั้นเรามายินดีกัน คล็อปยังตอบคำถามผู้สื่อข่าวอีกหลายประเด็นทั้งเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้และเกมตกค้าง นี่คือที่เหลือทั้งหมดในสิ่งที่คล็อปพูด เกี่ยวกับว่าเขารู้สึกว่าลิเวอร์พูลสามารถไล่ทันแมนซิตี้หรือไม่ คิดว่ามันเป็นไปได้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องคิดอย่างนั้น เพราะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราอยู่ตรงนี้ แต่มันยาก มันยากสุดๆ นึกภาพความสม่ำเสมอของซิตี้ แต่ความสม่ำเสมอของเด็กๆของผมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ดีเช่นกัน ซิตี้เป็นแชมป์เมื่อ 3 ปีก่อน เหนือกว่าเราแต้มเดียวหรือ 11 มิลลิเมตร และอะไรทำนองนี้ เราไล่ตามตลอดทั้งปีได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ปีก่อนหน้านั้นเราผ่านเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกแต่เราแพ้ ดังนั้นความสม่ำเสมอที่เด็กๆแสดงออกมาน่าเหลือเชื่ออย่างที่สุด แต่นั่นก็เป็นทางเดียวที่คุณต้องมี ในลีกกับทีมที่เป็นไปได้ว่าดีที่สุดในโลก มันเป็นเรื่องจริงๆ ที่จะนำหน้าพวกเขา แต่จนถึงเวลานี้เราไม่ได้หมดสิทธิ์ไล่ทัน มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสแล้ว แต่แน่นอนคุณรู้ว่าซิตี้จะไม่ทำแต้มหล่นมากนัก ดังนั้นอย่าทำแต้มหลุดมือเองน่าจะดีกว่า อะไรที่เราจะทำได้ดีกว่านี้ อย่างแรกสิ่งที่เราต้องทำในระดับสูงที่สุดคือเกมรับ มันคือวิธีที่คุณต้องทำมัน มันทำให้คุณมีโอกาสที่จะเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ เหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าเราปรับปรุงหลายอย่างในเรื่องการเล่นฟุตบอล เราเล่นได้ดีหลายอย่าง เรายากที่จะรับมือกว่าตอนที่เราเป็นในอดีต เกี่ยวกับการชูถ้วยพรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดทำโดยไม่มีแฟนบอลจะเพิ่มแรงจูงใจเป็นพิเศษใช่หรือไม่ มี แต่มันไม่ได้แปลว่าจะเป็นอย่างนั้น โชคร้ายที่สุดเพราะซิตี้งั้นเหรอ ผมไม่ได้มองมันอย่างนี้ ซิตี้และเราผลักดันกันและกันในระดับที่สูงอย่างบ้าคลั่ง ถ้าให้พูดตามตรง อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ นึกภาพว่าถ้าเราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีก่อนที่จะได้มัน นึกภาพว่าถ้าเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีก่อนที่เราได้มันแล้ว มันจะเป็นความสำเร็จของกลุ่มนี้ที่บ้าอย่างที่สุด แต่เราไม่ชนะในเกมนัดชิง และเราไม่ได้แชมป์ลีก คุณสามารถพูดได้ในจุดนี้ แต่สำหรับผมมันมากกว่า 11 มิลลิเมตรในเกมนั้น ผมคิดว่ามันเป็นเกมซิตี้กับเบิร์นลีย์และเรากับซิตี้ด้วยเช่นกันที่มันสูสีมาก ดังนั้นไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้ไม่ดีหรืออะไรแบบนั้น มันแค่ช่วงที่เราโชคร้าย แต่นั่นคือสถานการณ์ เมื่อผมคิดเกี่ยวกับทีมชุดนี้ในช่วงเวลานี้ ไม่มีความแตกต่างระหว่างการเป็นแชมป์และการได้อันดับ 2 ในฤดูกาลนั้น เพราะฟอร์มการเล่นอุกอาจและบ้าคลั่งยาวนานอย่างที่สุด มันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้ แต่เด็กๆทำมัน และไม่หยุดยั้งหลังจากนั้น เรามีแรงจูงใจในระดับสูงที่สุด แต่มันไม่ได้มากที่สุด เพราะว่าเราได้แชมป์ลีกและไม่ฉลองมันในอีก 10 ปี 15 ปี เมื่อคุณย้อนกลับมามองว่าเราได้แชมป์ลีก และตอนนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับปาร์ตี้และอะไรทำนองนี้เลย เรามีปาร์ตี้หลังเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศและใช่เราอยากจะมีอีกปาร์ตี้เมื่อเราได้แชมป์บางอย่างแต่ชัดเจนว่าชีวิตสอนเราในแบบที่แตกต่างออกไปเราต้องยินดีกับช่วงเวลาที่เรามีผู้คนอยู่รอบตัวและไม่คิดมากเกี่ยวกับช่วงเวลาตอนที่เราไม่มีพวกเขาอยู่รอบตัว ยอมรับที่มันเป็นชนะในทุกสิ่งที่คุณทำได้และเดินหน้าต่อไป ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ